BMW 220i Grand Coupe M Sport ปี 2021 ค่ะ กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ทางทัตตี้ของเราเสนอขายเพียง 1,149,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะผ่อนสบายเพียงเดือนละ 22,000 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะเรามีให้ค่ะ และที่สำคัญคันนี้การใช้งานน้อยมากๆค่ะ วิ่งเพียง 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมีออปชันอะไรพาไปดูค่ะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง M Sport นะคะ กันชนหน้าหลังสเกิร์ตรอบข้างล้ออลลอย อันนี้เป็นแบบชุดแต่งของตัว BMW แล้ว ไฟหน้า LED Active Sport ค่ะ ปรับมุมอัตโนมัตินะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ เป็นสีพิเศษของเขาเลยค่ะ เป็นสี Snapper Rock Blue นะคะ พร้อมชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ ไฟท้าย LED ค่ะ ดีไซน์เรียวสวยเลยนะคะ พร้อมในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ คันนี้ได้มารอบคันเลยค่ะ ให้มาถึง 12 จุดกันเลย เบาะหนังสีดำค่ะ ทรงสปอร์ตนะคะ พร้อมเบาะคู่หน้าเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ เบาะฝั่งคนขับสามารถเซตในส่วนของตัวที่นั่งได้ด้วยค่ะ หน้าปัดมาแบบดิจิตอลค่ะ BMW Light Cockpit Professional นะคะ ขนาด 10.25 นิ้วค่ะ ในส่วนของหน้าจอกลางค่ะ เป็นในส่วนของ iDrive นะคะ 7 ขนาด 10.25 นิ้วค่ะ รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ระบบเครื่องเสียงค่ะ เป็นแบบ Hi-Fi Speaker System ค่ะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมปุ่ม Command ค่ะ ช่วยควบคุมในส่วนของด้านจอกลางนะคะ คันนี้เพิ่มความหรูหราด้วยหลังคาซันรูฟนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ BMW 220i ค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูรถหรือว่าทดลองขับได้ที่ทัตตี้ออโต้เทรดเสรีไทย 48 นะคะ พร้อมโปรโมชั่นที่เรามีมอบให้กับลูกค้ามากกว่า 50,000 บาทค่ะ